ฝึกว้ากสไตล์เซ็ปต้าเวอร์ชั่น False Cord ครับผม อย่างแรกให้ออกเสียงว้าแต่เบาๆนะฮะ แบบอย่างนี้ ว้าจากนั้นเราออกเสียงคำว่าฮะ ฮะ ฮะ จำความรู้สึกที่ต้องดันท้องไว้นะฮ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 ะจากนั้นออกเสียงว่าเบาๆ แต่ว่าเพิ่มการดันท้องแบบเมื่อกี้ด้วยนะครับ มันจะได้อารมณ์แบบอย่างนี้ ว้า แล้วเราหาจุดที่มันเป็นเสียงว้าประมาณอย่างนี้นะ
ว้ายา
อะไรอย่างนี้ <laughs> ก็ถ้าว้ากคล่องๆขึ้นก็จะทำเสียงได้หลายแบบเลยนะฮะ อย่างเช่น
ว้าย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 า ว้าว
ว้าว Jingle bell jingle bell jingle all the way เนี่ยนะฮะ มันคือ false cord มันเลยนะฮะ ฝึกอย่างระวังด้วยนะครับ